คุณแม่กับฮันนี่กำลังจะไปแคมป์นะจ๊ะทุกคน ฮันนี่จะไปแคมป์ จะไปแคมป์เหรอคะ อีจังสวัสดีครับยูเต้
สวัสดีครับ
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 ไฮคลาสเซมเบ้นะทุกคน อ๋อกินดู แวะซื้อตรงทางด่วน ไฮคลาสตรงไหนก็ไม่รู้ แพงมากเลยอ่ะ ชิ้นน่ะ น่าจะ60 บาท
เชียงใหม่みたいな感じ。
ดูนะจ๊ะทุกคนเหมือนเชียงใหม่เลยตอนเนี้ย เหมือนอยู่เมืองไทย สวยมาก บรรยากาศสุดๆเลย บางกิโลมีอยู่3หลังนะ
2頭って
น่าจะเป็นของเราทั้งหมดเนี่ย ที่จองไว้ ทุกๆปีก็จะมาที่นี่เลยจ้า
まあどうせこっち2頭やろうな。
นี่ ฮันนี่จัง ฮันนี่จังไม่ตาเดโชโกวะ ถึงแล้วจ้า เดี๋ยวเก็บของก่อนเนาะ เอาของไปเก็บก่อน ถึงแล้วจ้าทุกคน มาดูห้องพักเนาะ กว้างใหญ่มาก บรรยากาศข้างนอกเนาะ เป็นแม่น้ำฮันนี่ก็เดินตามแม่อยู่นั่นแหละ ฮันนี่เดินตามมามี่เหรอ
大将風邪？
มา
なんか肺気腫みたいなやつで調子悪いんだ。はい。
มี่
お、そうなんですか。
ห้องพักใหญ่ อันนี้เป็นห้องผู้ชายเนาะ ห้องผู้ชายค่ะ แล้วก็ฮันนี่ ฮันนี่จัง แม่จัง แม่จังกาวาอิ แม่จัง อันนี้ดูค่ะ
めっちゃキョロキョロしてるね。私はって顔しとるよ。
<laughs> ฮันนี่
私はないの。
ฮันนี่
私は食べないでしょ。
อืม
みなこれは。
แม่จัง โอ้
全部食べる。
食べるฮันนี่จังかわいい。ฮันนี่จัง
お、見ないようにした。
あら
見とれんわって。
ลูกสาวโกรธนะคะฮันนี่งอนค่ะงอนไม่ได้กินกับเขาพ่อไม่ให้ ฮันนี่งอนค่ะ งอนเลย
いいじゃん、子供だし。
โกรธเลย
柔らかいな。
ยาระแก มีคนงอน นี่ daddy ฮันนี่อาเกเด ฮันนี่ คนสวยของแม่ สวยของแม่มาแคมป์พี่โนจัง พี่โนพี่โน พี่โน สนุกอยู่คนเดียว สนุกเขาอะไรว่ายน้ำเล่นน้ำสนุกชอบใหญ่เลย
無理やり感ありすぎだろ。
すごい。ある。
いいよ。